ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ มีเรื่องเล่าถึงเพลงกล่อมเด็กเพลงหนึ่งที่เอ่อมันไม่เหมือนเพลงกล่อมเด็กทั่วไปเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันเชื่อมโยงกับเรื่องการหายตัวไปของเด็กๆตอนกลางคืนด้วยค่ะ แต่ที่แปลกมากคือเหมือนจะไม่มีใครรู้เลยว่า เพลงนี้จริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันแน่ วันนี้นะคะเราจะลองมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากข้อมูลที่เรามีคือมาจากรายการ PODCAST ชื่อเสียงจากศูนย์บาทนะคะ เขาลงพื้นที่ไปสืบเรื่องนี้มาเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจเรื่องราวของเพลงกล่อมผีบทนี้ให้มากขึ้น ว่ามันไปเกี่ยวกับความเชื่อท้องถิ่นอย่างไง แล้วก็มันมีอะไรที่อาจจะโยงไปถึงเอ่อโครงการลับแปลกๆ ในอดีตด้วยหรือเปล่า ลองฟังท่อนเปิดที่เขาว่ากันนะคะ นอนเปิ้นนอนแม่ เปิ้งจะไปเก็บดอกไม้ อย่าฮื้อไผมาแตะลูกน้อยของเฮา อืม แค่ฟังก็รู้สึกขนลุกนิด ๆ แล้วนะคะ เรื่องที่เขาเล่าในเสียงจากสวนบาทเนี่ย มันเกิดขึ้นซ้ำๆเลยนะคะ ที่ออปัว คือมีเด็กหายไปจากบ้านตอนดึกๆ หลังจากที่แม่เอ่อกล่อมด้วยเพลงนี้ มีกรณีที่พูดถึงกันบ่อยๆ คือ น้องขวัญลูกสาวป้าแสง กันหลายคืนเลย ก่อนจะหายไป หายไปแบบไร้ร่องรอยเลยค่ะ ทิ้งไว้แค่กล่องไม้เก่าๆใบเดียว วางข้างที่นอน มีข้อความเขียนว่าเปิ้ลพาไปแล้ว แค่นั้นเอง
อ่ะมีนักโบราณคดีอิสระคนหนึ่ง คือดรทาคูน ท่านสนใจเรื่องนี้มาก ก็เลยเดินทางไปสืบค้น จนไปเจอเอ่อเนื้อเพลงฉบับเต็มๆ จารึกไว้บนผ้าเก่าผืนหนึ่ง ในวัดร้างแถวชายแดนลาวหน้านู่นเลยครับ สิ่งที่ดรทาคูนค้นพบเนี่ยทำให้เขาเชื่อว่าเพลงนี้มันมันไม่ใช่แค่เพลงกล่อมเด็กธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นบทสวดกรรมฐานแบบโบราณอย่างหนึ่งเลย ที่ใช้เรียกสิ่งที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าผีเปิ้ลนะครับ
ผีเปิ้ล ชื่อ เอ่อ ไม่คุ้นเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
ครับ ตามความเชื่อที่ดรทาคูนรวบรวมมานะครับผีเปิ้ลเนี่ยก็เหมือนวิญญาณโบราณ หรืออาจจะเป็นผู้พิทักษ์ในอีกมิติ ที่เชื่อกันว่าทำหน้าที่เอ่อคล้ายๆ กับเก็บวิญญาณเด็กที่มีชะตาต้องกันนะครับ พาไปยังดินแดนที่เรียกว่าเมืองลับแล
เมืองลับแล
ใช่ครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นภพภูมิที่ซ้อนทับกับโลกเรา แต่ว่าเข้าถึงยาก การร้องเพลงนี้ก็เลยอาจจะเหมือนเอ่อการเปิดประตูเชิญอะไรแบบนั้น
ฟังดูเป็นตำนานพื้นบ้านที่ก็น่ากลัวอยู่นะคะ แต่ว่าเรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นอีกนะคะ เพราะว่าใน PODCAST เสียงจากศูนย์บาทเนี่ย เขาไปเจอเอกสารลับเข้า รหัส พี อาร์ เอ็ม สี่ สี่ ดี หก เป็นของหน่วยงานที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ชื่อ พี ไอ เอส เอ็ม ในเอกสารนี้บันทึกการทดลองไว้ย้อนไปถึงปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยนะคะ เกี่ยวกับการอัดเสียงแล้วก็วิเคราะห์เพลงกล่อมเด็กทางภาคเหนือ เขาพบว่าเพลงบางเพลงโดยเฉพาะเพลงที่เอ่อคล้ายๆ เพลงที่อู่ปัวเนี่ย มันมีผลทำให้เด็กหลับลึกผิดปกติไปเลย แล้วก็มีรายงานว่าเด็กบางคนลุกขึ้นมาละเมอร้องเพลงนั้นซ้ำๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ เอกสารพริซึมที่ว่าเนี่ยตั้งสมมุติฐานไว้น่าสนใจมากนะครับว่า เพลงพวกนี้อาจจะไม่ใช่แค่ทำนองเพลงเฉยๆ แต่มันอาจจะมีลักษณะของคลื่นความถี่พิเศษบางอย่าง หรือรูปแบบเสียงที่ส่งผลต่อคลื่นสมองโดยตรงเลย อาจจะส่งผลกับการนอนหลับได้โดยตรง มีการคาดการณ์ไปถึงขั้นว่า มันอาจจะเป็นกุญแจเชื่อมไปสู่การควบคุมจิตใต้สำนึก หรืออาจจะไปถึงมิติทางวิญญาณตามความเชื่อโบราณเลยก็ได้นะครับ เพลงที่ในเอกสารเรียกว่าเห่าไปหาเปิ้ลซึ่งก็น่าจะเป็นเพลงเดียวกันกับที่อปัวเนี่ยถูกสั่งห้ามบันทึกห้ามเผยแพร่ไปเลยในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม แต่ก็มีข้อมูลแบบไม่ยืนยันนะครับว่า เสียงต้นฉบับจริงๆอ่ะยังถูกเก็บไว้ที่ศูนย์ใต้ดินลับๆ แห่งหนึ่งทางภาคเหนือ
แล้วดรฐากูรก็ยังเจอเรื่องที่โหน่าทึ่งกว่านั้นอีกนะคะ คือเขาไม่ได้หยุดแค่เนื้อเพลง แต่เขาไปเอาไฟล์เสียงเพลงกล่อมเด็กเวอร์ชั่นที่พอหาได้เนี่ย มาลองเอ่อเล่นย้อนกลับดู ปรากฏว่ามันมีเสียงสวดแทรกอยู่ข้างใต้นะคะ เป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเหนือชัดเลยว่าเป็นภาษามอญโบราณพอถอดความออกมากลายเป็นบทสวดของพิธีที่เรียกว่า ถอดดวงขวัญ
ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก พิธีถอดดวงขวัญเนี่ยตามความเชื่อโบราณเลยนะครับ จุดประสงค์คือเพื่อแยกหรือส่งขวัญ ซึ่งก็เปรียบเหมือนพลังชีวิตหรือจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของเด็กนะครับ ให้เดินทางไปยังที่ที่เรียกว่า แดนระหว่างภพ
แดนระหว่างภพ
ครับ เชื่อว่าเป็นดินแดนสำหรับเอ่อเตรียมตัวก่อนจะไปภพภูมิอื่น หรือว่ากลับมาเกิดใหม่อะไรทำนองนั้นครับ
เดี๋ยวสิคะคำว่าแดนระหว่างภพนี่มันฟังดูคุ้นๆนะคะ
ใช่ครับ นั่นคือจุดที่น่าประหลาดใจที่สุด คือคำว่าแดนระหว่างภพหรือ intermediate realm เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ในข้อมูลพิธีกรรมโบราณที่ดรทากูลเจอ แต่มันยังเป็นคำที่ถูกใช้ในเอกสารบางชิ้นของโครงการพริซึมด้วยเหมือนกันครับ
จริงเหรอคะ
ครับ นี่แหละครับที่ทำให้เกิดคำถามใหญ่เลยว่า เอ๊ะ ความเชื่อพื้นบ้านเรื่องผีสางวิญญาณ กับโครงการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ดูล้ำยุคมากๆของพริซึม มันมาเจอกันได้ยังไง มันเชื่อมกันได้ยังไง หรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือว่าพริซึมเขารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากกว่าที่เราคิดกัน
ใน PODCAST เสียงจากศูนย์บาทเขาทิ้งท้ายไว้น่าคิดเหมือนกันนะคะ เขาบอกประมาณว่า พี อาร์ เอส เอ็ม อาจจะไม่เคยหยุดทดลองเลยก็ได้ มันแค่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบจากเสียงปืน มาเป็นเสียงกล่อมเด็กแทน แล้วก็ยังบอกอีกว่า ใครก็ตามที่ได้ยินเพลงนี้แบบชัดๆ ตอนหลับเนี่ย อาจจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาเป็นคนเดิมอีกเลย ฟังแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ ถ้าสรุปเรื่องทั้งหมดจากข้อมูลที่เรามีตอนนี้ ก็คือเรากำลังเจอกับเรื่องที่มันซับซ้อนแล้วก็ลึกลับมากๆนะครับ เริ่มจากเพลงกล่อมเด็กที่ออปัว ที่ดูเหมือนจะใสๆไม่มีอะไร แต่มันกลับไปผูกกับตำนานผีเปิ้ล การหายตัวของเด็กๆ ความเชื่อเรื่องเมืองลับแล และที่สำคัญคือ มันดันไปพันกับโครงการทดลองลับของ พี อาร์ เอส เอ็ม ที่ศึกษาเรื่องคลื่นเสียง จิตใต้สำนึก แล้วก็อาจจะลึกไปถึงมิติที่เอ่อเหนือธรรมชาติอย่างแดนระหว่างภพด้วย มันเป็นการมาเจอกันของเรื่องเล่าพื้นบ้าน กับบันทึกการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่น่าเชื่อจริงๆครับ
สุดท้ายนี้นะคะ มีคำถามที่ขนลุกนิด ๆ ที่แหล่งข้อมูลทิ้งไว้ให้เราคิดกันต่อนะคะ เขาบอกว่าถ้าคืนหนึ่ง คุณตื่นมากลางดึก แล้วได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กลอยมาจากห้องข้างๆ ทั้งๆที่คุณแน่ใจนะว่าอยู่บ้านคนเดียว เขาเตือนว่า อย่า อย่าได้คิดตอบรับ หรือขานรับเสียงนั้นเด็ดขาด เพราะคนที่กำลังร้องเพลงกล่อมให้คุณฟังอยู่นั้น อาจจะไม่ใช่แม่อย่างที่คุณคิด ก็เป็นปมที่ชวนให้สงสัยจริง ๆ ค่ะว่าถ้าไม่ใช่แม่ แล้วใครกันแน่ที่กำลังร้องเพลงนั้นอยู่